สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด ถึงเวลาลุกฮือทั้งแผ่นดิน เครือข่ายคนเดือนตุลา เคลื่อนไหวรวมตัวหนุนคนรุ่นใหม่ เครือข่ายคนเดือนตุลาคัมแบ็กรวมตัวหนุนคนรุ่นใหม่ฝั่งประชาธิปไตย เคลื่อนไหวการเมือง คนดังแห่ร่วมกันเพียบ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานข่าวแจ้งว่า ด้วยสถานการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองกันเป็นจำนวนมาก และดูทีท่าจะมีความยาวนาน จึงมีการนัดพบปะพูดคุยกันในกลุ่มคนเดือนตุลา ฝั่งประชาธิปไตย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา และรวมตัวกันโดยใช้ชื่อว่า ออกเดม โดยในวงการพบปะพูดคุยดังกล่าวมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันน่าเป็นห่วง ในฐานะที่เคยมีประสบการณ์ และยังมีอุดมการณ์อยู่ ควรทำประโยชน์เพื่อหนุนช่วยการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ ขณะเดียวกัน คนรุ่นนี้ที่อาวุโสมีประสบการณ์ และประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ และมีฐานะทางสังคม หากส่งเสียงออกไป ก็น่าจะมีผลให้รัฐและสังคมต้องรับฟังกันอยู่บ้าง สำหรับประเด็นสำคัญที่ทางกลุ่มรู้สึกเป็นห่วง เนื่องด้วยปัจจุบันรัฐไทยไม่มีความเป็นนิติรัฐ นิติธรรม กระทำการละเมิดกฎหมายเสียเองเช่น การใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างพร่ำเพรื่อ การไม่ให้ประกันตัวผู้ต้องหา การกระทำเกินกว่าเหตุของตำรวจ ทั้งการฉีดน้ำ การใช้แก๊สน้ำตา การใช้กระสุนยาง การจับกุมเยาวชนที่เป็นนักเรียนเป็นต้น โดยทางกลุ่มจะเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทาง จะดำเนินการช่วยกันเผยแพร่ข้อเท็จจริง ที่รัฐขาดความเป็นนิติรัฐ นิติธรรม และเรียกร้องต่อบุคลากรในวงการกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม ให้ออกมาส่งเสียง รวมทั้งเรียกร้องต่อฝ่ายตุลาการ ให้อำนวยให้เกิดความยุติธรรม และปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานของความยุติธรรม ด้วยการให้ประกันตัวกับผู้ต้องหาในคดีทางการเมือง ซึ่งความเคลื่อนไหวแรกของกลุ่มออกเดมในวันนี้คือการจัดคลับเฮาส์ร่วมกับกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย โดยเชิญคุณธงชัยวินิจกูล นักวิชาการชื่อดัง หนึ่งในคนเดือนตุลามาพูดคุยในหัวข้อ ศาลหลักนิติธรรมกับความขัดแย้งแตกแยกของสังคมไทย ร่วมกับคุณจตุรนต์ฉายแสง คุณพนัส ทัศนียานนท์ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี และทนายรุ่นใหม่ไฟแรง จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนอย่างคุณพูนสุข พูนสุขเจริญ และคุณสิริการเจริญสิริ จากนั้นจะมีการออกแถลงการณ์เรียกร้องให้รัฐปฏิบัติต่อผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ผลักให้ผู้ที่มีความเห็นต่างเป็นฝ่ายตรงข้าม โดยการสร้างความเกลียดชัง ใส่ร้ายป้ายสีด้วยข่าวเท็จ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมทางการเมือง ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ และละเมิดกฎหมาย รัฐต้องไม่ทำความผิดพลาดซ้ำแบบเดียวกับเหตุการณ์ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า อีก ดังนั้นทางกลุ่มเห็นว่าต้องเรียกร้องให้รัฐมีความเป็นนิติรัฐ นิติธรรม ปฏิบัติต่อผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง ตามหลักการสากล และเคารพกฎหมาย สำหรับแถลงการณ์ดังกล่าวนั้นจะมีการล่ารายชื่อผู้ที่เคยผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองเดือนตุลาคม ให้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่มีชื่อเสียงที่อยู่ในวงการต่างๆ นอกจากนี้สำหรับการก่อตั้งกลุ่มออกเดมตุลาธรรม โดยมีการเคลื่อนไหวในลักษณะเปิดเผย เปิดกว้าง เป็นที่รวมของผู้ที่ผ่านเหตุการณ์ทางการเมือง เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่มาจากหลากหลายอาชีพ แม้กระทั่งนักการเมืองที่อยู่ต่างพรรค เพื่อผู้เข้าร่วมพูดคุยเกือบ ยี่สิบ คนเช่น คุณเกรียงกมล เหล่าหาไพโรจน์ อดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย คุณสิตาการเกรียงไกร อดีตกรรมการสนท คุณจตุรนต์ฉายแสง อดีตนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการพรรคแนวร่วมมหิดล คุณสุรพงษ์สืบวงศ์ลี อดีตนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล คุณกฤษดานุจรัตน์ อดีตนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณสุรชาติบำรุงสุข อดีตอุปนายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณพลากรจิรโสพล อดีตเลขาธิการศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทยเป็นต้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ควรออกมากันทุกสีเสื้อทุกพรรคทุกฝ่าย ร่วมด้วยช่วยกันขับไล่ประยุทธ์ออกไปกันครับ รวมทุกหมู่เหล่าทุกๆชนชั้นจัดการปรสิตและเห็บหมาที่เกาะกินบ้านเมือง วันๆไม่ทำอะไร รอแดกออกงานแต่ภาษีชาวบ้าน ชั่วสุดๆ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมว่าเราไปขอเชิญประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนาทั้งสามพรรคลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลดูเหมือนจะเร็วกว่าไหมครับ ถ้าสามพรรคที่ว่าไม่ลาออก เราก็จะได้รู้ว่าเขาไม่มีความจริงใจต่อประชาชนแล้ว เอาด้วยครับ คนเดือนตุลาก็สู้แล้ว ผมสนับสนุนเต็มที่ครับ เอาเผด็จการขี้โกงออกไปซะ พลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่ควรจะออกมารับฟังความคิดเห็นและตกลงกันด้วยวิธีสันติวิธี ไม่ใช่หลบอยู่แต่ในรู พูดถากถางคนอื่น ว่าแน่จริงก็แก้รัฐธรรมนูญให้ได้ก็แล้วกัน ออกมากันเยอะๆครับ ช่วยเด็กๆที่ต้องติดคุกเพื่อต้องการประชาธิปไตย แต่ไอ้ชั่วมันสั่งให้ตำรวจจับ ชั่วจริงๆ ออกมาออกมากันเยอะๆนะครับ งานนี้โดนแล้ว เปิดเกมรุกฆาตพลังประชารัฐ ล้างพิษมรดกคสช.สามพรรคแนวร่วมแก้รัฐธรรมนูญ การเมืองการแก้รัฐธรรมนูญต้องติดตามวันต่อวัน ทั้งกระแสในสภานอกสภา ศูนย์รวมอำนาจทำเนียบรัฐบาลวันก่อนเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่วันนี้กลับคำเห็นด้วย อยู่ยาวกันไปก่อนไว้ค่อยแก้ทีหลัง เมื่อประโยชน์ไม่ลงรอย พรรคพลังประชารัฐ พรรคร่วมรัฐบาลแม้ก่อนหน้านี้จะกอดคอกลั้นใจ ลงชื่อแก้รัฐธรรมนูญเดินหน้าตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ขึงขังทิ้งพี่น้องสามปอไว้ข้างหลัง ทว่าวันนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับยังลูกผีลูกคน หรืออาจจะเรียกว่าปิดประตูตาย หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบติดดาบไม่ฟันธง วันนี้พรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลบอสใหญ่ เปิดหน้าชกไม่เห็นด้วยรัฐธรรมนูญบางมาตราเช่น สวสองร้อยห้าสิบคน แต่ถีบถอยเดินตามศาลรัฐธรรมนูญประชามติก่อน ถ้าถามตรงๆผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ผมก็ทนเอา อย่างมากก็ห้าปี บทเฉพาะกาลจบก็หมด ไม่ใช่ปัญหา แล้วเราจะไปชักใบให้เรือเสียทำไม ไดโนเสาร์มันก็ไปเอง ไม่มีใครไปทำลายเขาได้ ขณะที่พรรคชาติไทยพัฒนา แม้จะเคยเรคคอร์ดไว้ในที่แจ้ง ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แต่วันนี้ขอโนคอมเมนต์ ส่วนประชาธิปัตย์หลังจากถูกหักดิบกลางสภารัฐธรรมนูญวาระสามแท้ง กลับมาฮึดสู้อีกครั้ง โดยการชูธง แก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เบื้องต้น หก ประเด็นหลังถกกันหน้าดำคร่ำเคร่ง ถกเถียงกันมาแล้วสามหน ประเด็นที่หนึ่ง แก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญแก้ง่ายโดยตัดสัดส่วน เสียงการลงมติของสวในวาระที่หนึ่ง กับวาระที่สามออกโดยกำหนดให้การลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามวาระใช้เสียงกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ประเด็นที่สอง แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง โดยตัดอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีของสวสองร้อยห้าสิบคน ประเด็นที่สาม แก้ไขระบบเลือกตั้ง เช่นมาตรา แปดสิบห้า เปลี่ยนจากบัตรใบเดียว เป็นบัตรสองใบ เพื่อสะท้อนความต้องการของประชาชน เลือกพรรคเลือกคน แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปว่า สสแบบบัญชีรายชื่อแบบแบ่งเขตกี่คน ส่วนการแบ่งเขตเลือกตั้งจะเป็นเขตเดียวเบอร์เดียวแบบรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือเขตเดียวสามเบอร์แบบรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่ได้ข้อสรุป ต่อจากนี้ไปการเมืองเปลี่ยนแปลงพอสมควรฉะนั้นหนึ่งเขตเลือกหนึ่งคนอาจจะมีวิธีการของพรรคการเมืองที่ให้ได้คะแนนมาด้วยกลวิธีที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าหนึ่งเขตมีสสสองคนหรือสามคนจะทำให้ได้คนดีๆมีโอกาสเข้ามาสู่การเมืองมากขึ้น มาตรา เก้าสิบเอ็ด เรื่องวิธีการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อหรือระบบจัดสรรปันส่วนผสมเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น เช่นการคำนวณสสบัญชีรายชื่อควรจะชัดเจนว่าคะแนนพึงมีของสสหนึ่งคนอัตราจำนวนคะแนนเป็นเท่าใด ประเด็นที่สี่ การกระจายอำนาจเช่น มาตรา เจ็ดสิบหก เรื่องการกระจายอำนาจ และหมวดที่ สิบสี่ เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยจะมีการแยกยกร่างขึ้นมาโดยเฉพาะหนึ่งฉบับต่างหากเพื่อกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า มาตรา สองร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สองร้อยห้าสิบสอง มาตรา สองร้อยห้าสิบสาม มาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ ประเด็นที่ห้า การตรวจสอบและถ่วงดุลในระบบประชาธิปไตย การป้องกันและปราบปรามการทุจริต มาตรา สองร้อยสามสิบหก ทำให้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลเสียหาย โดยจะตัดอำนาจการใช้ดุลพินิจของประธานรัฐสภา ในการส่งไม่ส่ง กรณีสมาชิกรัฐสภาเข้าชื่อกัน ฟ้องปปช.เพื่อป้องกันการต่อรองและช่วยเหลือ คดีความของนักการเมือง พวกพ้องที่อยู่ในชั้นไต่สวนของปปช.ประเด็นที่หก เรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เช่น เรื่องสิทธิชุมชน การปกป้องสิทธิความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิต โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม รวมถึงหมวดสิทธิและเสรีภาพของสื่อมวลชน โดยราเมศ รัตนเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่า ไม่มีการไปแตะต้องหมวดหนึ่งและหมวดสอง และมีเจตนารมณ์ชัดเจน ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น ส่วนกระบวนการแก้ไขแน่นอนประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มี ห้าสิบเอ็ด เสียง ฉะนั้นเราต้องหาแนวร่วมจากพรรคการเมืองอื่นๆที่มีความคิดความเห็นให้ตรงกัน เพื่อจับมือกันเดินไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถามว่ายากไหม ยากแน่นอน แต่ยังมุ่งมั่นที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป นับจากนี้ประชาธิปัตย์จะเดินหน้าหาแนวร่วมโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนพรรคพลังประชารัฐชัดเจนแล้วว่าหันหน้ากันคนละทาง เดินไปคนละแนว ใครที่มีแนวร่วมตรงกันก็เดินด้วยกันได้ ไม่มีปัญหา เพราะประชาธิปัตย์มีจุดยืนชัดเจนคือไม่แตะต้องหมวดหนึ่งและหมวดสอง ส่วนใคร ฉีกแนวไปจากเรา เราก็ไม่เอาอยู่แล้ว เพื่อไทยหรือสสคนใดจะเข้ามาร่วมกันแก้ไขมาตรา สองร้อยสิบหก ก็เข้ามาได้ อยากให้ตัดความเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลออกไปก่อน ราเมศสำทับ สามปอพี่น้องหนทางเดียวที่จะยื้ออยู่ในอำนาจได้คือ หลังพิงฝา แก้รัฐธรรมนูญรายมาตราเตะถ่วง กฎหมายประชามติ ดึงเกมแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยมีสสพลังประชารัฐนำโดยไพบูลย์ นิติตะวัน เป็นตัวทำเกม ผนึกกำลัง กับ สองร้อยห้าสิบ สวลากตั้ง องค์กรอิสระ ค้ำยันอำนาจเป็นตัวตัดเกม ขณะนี้พรรคพลังประชารัฐอยู่ระหว่างการจัดทำประเด็น แก้ไขรัฐธรรมนูญรวมทั้งร่างรัฐธรรมนูญรายมาตราฉบับพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งอยู่ระหว่างการขัดเกลาประเด็น สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเรียงประเด็นมีจำนวน หก ประเด็น สิบเอ็ด มาตรา ซึ่งเป็นประเด็นที่แก้ไขดังกล่าวทั้งหมดไม่ต้องเดินไปสู่การทำประชามติ ไม่ขัดแย้งกับสมาชิกวุฒิสภา สำคัญที่สุดคือ แก้ประเด็นที่เป็นประโยชน์กับประชาชน และช่วยให้การทำงานของสสมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการดูแลประชาชน ระบบเลือกตั้งเปลี่ยนจากระบบจัดสรรปันส่วนผสมเป็นระบบบัตรสองใบ ประกอบด้วยสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน และสสแบบแบ่งเขต สี่ร้อย คน มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เดิมห้ามสสและสวใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการใดๆ อันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่าย หรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเอง ผู้อื่น พรรคการเมือง แก้ไขให้สามารถติดต่อหน่วยราชการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ แก้ไขหมวด สิบหก ว่าด้วยการปฏิรูปประเทศมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ เดิม ให้อำนาจเฉพาะวุฒิสภามีหน้าที่และอำนาจติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ แก้ไขเป็นอำนาจของรัฐสภา รวมสสด้วย มีอำนาจในการติดตามการปฏิรูปประเทศ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายสสจะแปรยติเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการมิได้โดยให้กลับไปใช้ตามเดิม รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกมรัฐธรรมนูญยังต่อสู้กันอย่างดุเดือด แม้ระดับฝ่ายบริหารรัฐมนตรี ในพรรคร่วมรัฐบาลยังก้มหน้าทำงานกันต่อไป แต่ในฝ่ายนิติบัญญัติเปิดหน้าชิงไหวชิงพริบไม่มีใครยอมใครโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐแม้จะชงแก้ไขรายมาตราเหมือนกัน หากต่างกันที่มาตราที่เป็นหัวใจ การสืบทอดอำนาจ ดังนั้นเกมแก้รัฐธรรมนูญจึงมาสู่จุดที่ยื้อยุดฉุดกระชาก ถอนราก ถอนโคน อำนาจพี่น้องสามปอ แต่ใครอึดกว่ากัน คนนั้นก็ชนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม